โอ้น่าลองสับถังนะวันนี้น่าลองสับถัง
นี่ดูละเอียดปึ๊บดูละเอียดเอ่อราคาติดสี่หมื่นสี่แต่ว่าผมขายไม่ถึงสามหมื่นสองหมื่นไปลายๆ
เนาะ อันนี้สี่หมื่นสี่
โอ้
โอ้
ตัวนี้เนี่ย
โอ้ โคตรดีเลย แล้วตั้งเลยแล้ว <laughs> อ่าอยากฟังเสียงนะฟังเสียงดุมนะ ฟังเสียงเป็นไง
อื้อหือ เลาะเลย
คือโอ้นี่คันนี้หกหมื่นเก้านะแต่จริงๆอ่ะผมเดี๋ยวผมเดาผมเดา เดี๋ยวผมเดาผมเดี๋ยวผมจะถามพี่แลน
อ่า
ผมเดาว่า ห้าหมื่น ห้าหมื่นเนี่ย
หกหมื่นเก้าใช่ไหม
ฮะ ผมว่าห้าหมื่นห้าผมว่าห้าหมื่นห้าก็ถูกแล้วฮะ
ผมว่าสี่หมื่น <laughs> พี่แดนลดลงเกือบครึ่งแล้ว
เนี่ย คันเนี้ยพี่
สี่หมื่นกว่าๆเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหม
ประมาณสี่หมื่น
บอกแล้วราคาแกน่ะถ้าเห็นเนี่ยนี่
นี่ ผม
แต่
แกลงเกือบครึ่ง
ผมผมเกรงใจนะเพราะว่า
แต่พวกแต่พวกจองไว้เลยนะ
อ่าจองแล้วอ่า
จองไว้เฉยๆแต่ยัง
อ้าว
อ่าโอเค
ไม่ได้จ่ายตังค์อะไรโล
อ่า Bridgestone เนี่ย Pinarello อ่ะลองดูคุณ
โล
เนี่ย Pinarello เนี่ยคือโคตรแบรนด์เลยล่ะ
จากสามหมื่นหนึ่งก็เหลือประมาณสองหมื่นกว่า
สามหมื่นหนึ่งนะหรือสองหมื่นกว่า
โครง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 ไม่กลมนะไอ้นี่มันโครงเป็น
เฟรมซ่อนสายด้วยเนาะ อ่าเป็นไงล่ะ
แบบ
ล้อก็สวยด้วย
ไงก็เบานะ
เนี่ยดูล้อดิ
พวกวินเทจน้ำหนักมันจะหนักกว่ารถรุ่นใหม่นิดนึง
โอ้โหคุณดูล้อดินี่เป็นไงดูซี่ลวดดิ
เออแข็งแรงนะ
นี่ล้อแต่งแล้วนะปลดเร็ว
ซี่ไม่กลมนะซี่แบนนะ
แบนแบน
อืม
เออ นี่ปกติซี่ล้อซี่
อ่ะคองนาโก้ Pinarello พวกเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ high-end ของยุโรปเลย
นี่ก็เป็นอีกแบบนึงอันนี้
ดูดิ
เฟรมเป็นแท่ง อันนี้เป็นเฟรมกลม
โอ้โหแล้ว เนี่ยนะพี่แทบจะไม่เสียหายเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้โห นี่นะอันนี้สับถังนะ
สับถังแต่ว่าก็มีรุ่นใหม่มาปนด้วยตอนนี้
อ่าโหน่าลองสับถังนะวันนี้น่าลองสับถัง
นี่ดูละเอียดปึ๊บดูละเอียด
เนาะ แล้วคราวนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอ่อราคาติดสี่หมื่นสี่
อันนี้สี่หมื่นสี่เอง
แต่ว่าผมขาย ไม่ถึงสามหมื่นสองหมื่นไปลายๆ
โอ้
โอ้
ตัวนี้เนี่ย นี่เป็นดูละเอียดเลยนะดูละเอียด
เห็นวันนั้นคุณจำได้ไหม
พี่ พี่ไปบอกราคาอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเขาก็
ฮะ
อ่า
รีบไปจองหร
อ่า
มา
อกเนี่ย
ไม่รู้
เลยมากันเลยไม่ต้องกลัวหมด
ฮะ รีบจอง
กล้า
แล้วก็หมดเลยราคา
เลยเนี่ย
กล้ามาก็มาก็มาเอา
นี้
โอ
ได้
หมดแล้วหมด้ เลยราคาวิน
คุณเห็นใช่ไหม
เก้าพันห้า
อ่าเก้าพันกว่าบาท
ครับ
อ่านะฮะจากราคาหมื่นสองนะ
ครับครับ
อันนี้
นี่สี่พัน
สี่พันกว่า
เอาสี่พันแปดพร้อมส่งเลย
อ่า
พันแปดพร้อมส่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองสองคันนี้นะฮะ นี่นะฮะ
นี่ก็เก้าพันห้าพร้อมส่งเลย
อ่าพร้อมส่งทั่ว
ทั่วประเทศเลย
ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะ
ครับทั่วประเทศ
โอเค ฮะ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรา แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันหน่อยนะครับ
วันวันแรก ก็ แปดวันเก้าวัน
อ่ะ
นะครับ
ใครสนใจนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปปั่นให้ดูนะฮะ ก็มีแฮนด์ตรงนะฮะคันหนึ่ง นะกับแฮนด์หมอบคันหนึ่ง นะฮะเป็นวินเทจตัวนี้จะเป็นสับถังนะฮะเริ่มจากจานใหญ่เลยนะ อ่าแล้วก็ อ่าหกเหลี่ยมเดี๋ยวจะลืมจะได้ลองอ่านนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งของอังกฤษนะฮะ อันนี้ Panasonic นะของญี่ปุ่นกับอังกฤษนะฮะ ลายเล่ สีแดงนะฮะ ก็คือ แปด speed เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ห้านะหนึ่งศูนย์ห้าอันนู้นเป็นธรรมดานะฮะ ก็ไม่ธรรมดานะ เป็น Archer นะฮะ Archer แปด speed ข้างหน้าสองนะฮะจานหน้าเล็กหน่อย นะกึ่งวินเทจนะฮะไม่ใช่วินเทจดิเป็นกึ่งไฮบริดนะฮะล้อล้อจะใหญ่กว่าหน่อยอันนี้จะเป็นเสือหมอบวินเทจนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อ่าใครที่สนใจอ่ะมามาติดต่อได้เลยนะอันนี้ผมเอาไป test ให้ดู ยังมีวินเทจอีกเยอะ นะฮะเป็นร้อยคันเลยที่เข้ามานะฮะมาเลือกได้เลย Colnago Pinarello หลายๆคันหลายๆยี่ห้อแบรนด์พวกนี้นะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะ นี่นะฮะอยู่ข้างในนะฮะตอนนี้รถวินเทจเข้ามาเยอะนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้มีคนอยากได้ เยอะแกก็เลยเอาใจสายวินเทจเลยเพราะว่าไปดูร้านอื่นแพงนะฮะจะแพงพอสมควร นะตก ถ้าเกิดยี่ห้อแบรนด์ดีๆเนี่ยเป็นแสนเลยนะฮะเจ็ดแปดหมื่นแต่ที่นี่นะฮะนี่โหนี่เขา จองแล้วเนี่ย สงสัยแกะล้อเรียบร้อยมีคนเอาไปแล้ว นี่นะฮะไปเร็วมากนะฮะไปทีนึงเขาบอกว่าไม่ใช่คันสองคันฮะ ไปทีเป็นสิบคันห้าหกคันเจ็ดแปดคันเลยนะฮะ เพราะว่า มันหายากนะฮะคือมันไม่ได้ผลิตกันแล้วนะรถพวกนี้ ต้องหามือสองเท่านั้นนะฮะมือสองแล้วก็สภาพอย่างนี้ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว นะรีบๆนะฮะ บางทีคลิปผมน่ะยังไม่ทันออกนะก็ไปหลายคันแล้วนะต้องไม่เป็นไรนะขอขออภัยด้วยนะ ก็มาเลือกได้นะฮะ มาชมกันเลย ฮะ แล้วมาที่นี่ลองได้ทุกคันนะฮะ อ่าคันนี้แฮนด์ผีเสื้อก็มี นะฮะก็คืออยากได้คันไหนลองได้ทุกคันนะฮะ เราไม่เช็ดนะเอาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเอาเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน่อยไหมเช็ดแฮนด์เช็ดอะไรหน่อย ผ้าชุบน้ำเช็ดสักหน่อยนะ
ไม่ต้องก็ได้
ฮะ สักสักหน่อยนะเช็ดจะได้แฮนด์จะได้นี่หน่อยมันเป็นฝุ่น
เอออันนี้อันนี้เก็บ
อ่าแล้วปรับเบาะไหมอ่ามามาดูเบาะก่อน ตอนนั้นตอนนั้นมีแฟตไบค์มาเป็นสิบคันนี้เหลือคันเดียวแล้วเหรอพี่
ไอ้ที่ทำเสร็จเป็นคนเดียวนี้เหลืออยู่สามคันครับ
อ่ายังมีแค่สามคันเท่านั้นนะตอนนั้นมาเกือบสิบสิบกว่าคัน
ครับครับ มีพร้อมใช้อยู่คันหนึ่งยังไม่ใช้ยังไม่
โอ้โห มี มีพร้อมอีกคันหนึ่งพร้อมใช้กับ
ครับ ยังไม่ทำสามคัน
โอ้โหจะหมดแล้ว
ครับ
รีบมานะฮะแฟต
หรือถ้าทำเสร็จก็ขายได้ไง
อ่าสายแฟตไบค์นะฮะ
ทำทำเสร็จเมื่อเช้านี่เอง
ทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนเอาแล้ว
ครับทำเสร็จเมื่อเช้านี่
มันเป็นสายที่ อีกสายหนึ่งเลยนะ นะไม่ใช่เสือภูเขาอย่างเดียวนะแฟตไบค์นี่โคตรดีเลย อ่ะ
เออจองแอป
เดี๋ยวผมจะลองนี้หน่อยนะผมจะลองวัดวัดไซส์ก่อน อ่าเดี๋ยวผมลองวัดไซส์แป๊บหนึ่ง อ่าวัดไซส์เบื้องต้นง่ายๆนะฮะ อ่าโอเคคันนี้ นี่นะฮะก็คือจากหลักการมาตรงนี้นะฮะ ถือว่าโอเคที่ดุมตรงนี้นะฮะกลางกะโหลก อันนี้โอเค เดี๋ยวเราลองวัดไซส์เบื้องต้นไป อ่าโอเคนะอันนี้ไซส์ผมขี่ได้หมด นี่นะฮะก็คือแต่นี้วัดหลักการนะวิธีวัดหลักการก็คือทำอย่างนี้แล้วก็แตะตรงนี้ตรงกลางนะฮะ แตะตรงกลางหัวกะโหลก นี่โอเคแล้วผมว่าคุณก็ขี่ได้แหละพอดีแหละ เนาะขี่ไปก่อนลองดู
ไม่ของผม
ฮะคุณจะขี่คันไหนก่อน
ได้หมดเอาสลับก่อนก็ได้เอาเสือหมอบก่อนก็ได้
ฮะ คุณขี่คันนี้ก่อนนะ
อืมได้
แล้วคุณสับถังเอาเองนะ
อืม
คุณลองสับถังเองหน้าหลังไปกันนะพี่แลน โอเคเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกัน ไป คุณมีน้ำยัง
อย่าง
เอาน้ำใส่ไปขวดไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาน้ำใส่ไปสักขวดไป
น้ำน้ำน้ำมีน้ำ บัตรไปไหนอ่ะ
ไปก็ว่าจะไปแถววัดไร่ขิงอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหแล้วกินไม่งานนะงานวัด
จริงเหรอ
ใช่ใช่วัดอะไรกินมีงานวัด
งานวัด คนแน่นเลยนะ
คนได้เหรอ
ก็ไปเที่ยวได้ไป
อ่ะลองดู
เออโอนเลย
กลางวันได้หมด
ลองเส้นทางเฉยๆลองเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถไป
ครับ
คุณเอาแฮนด์หมอบไปก่อนเดี๋ยวผมเอาแฮนด์ตรงไปก่อน ไป แล้วเดี๋ยวเราไปปรับข้างหน้าเอา
เตรียมเตรียมของไปยัง
ฮะ
เก็บไปแล้ว
เตรียมอยู่ในป่าวิ่งของวิ่ง
ครับเรียบร้อยครับ ฮะไป ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เขาทำเสร็จก็จะสบายนะฮะ อ่ะ พอยัง ฮะ
นี่อันนี้ไม่มีไม่มีตัว
อ่าไม่มีตัวไป หาชิปก่อนนะฮะชิปตัวไหนวะ อ่า โอเค อ่า จานล่างนะฮะ
มีมีความรู้สึกหวือๆยังไง
อ่ามันเบาใช่ไหม
ไม่มันเหมือนก้มมันก้มเลย
ฮะ เฮ้ยของผมโอเคเลย
แฮนด์มันปรับขึ้นได้อีกปะ
ฮะ แฮนด์ไม่ได้แล้ว
แฮนด์ปรับไม่ได้แล้ว
แฮนด์ต้องอ้าวเสือหมอบก็อย่างนี้แหละ
มันก้มใช่ไหม
ฮะ
เอาไปไปไปกลัวรถ
อ่าเดี๋ยวแวะเซเว่นแป๊บหนึ่งเราเราเรามาเซตแป๊บหนึ่ง อ่าขาไปคุณปั่นคันนู้นไปก่อนนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวขากลับค่อยสลับกัน จะได้เปรียบหลักอ่ะ มาเรามา เรามาเริ่มต้นกันตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ อ่าโอเค โอเคไหมคุณจะแต่งตรงไหนอีกปั่นมา
โอเค
ฮะ โอเคป่ะ
ได้ได้
อันนี้มันขึ้นได้แค่นี้แหละแต่ขึ้นได้อีกหน่อยคุณถ้าคุณเอาหกเหลี่ยมมาไหม
เอาหก
อ่ะหกเหลี่ยมมา ขันตรงนี้มันขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่งมาเดี๋ยวผมช่วย อ่ะขันตรงนี้ เบาะได้ป่ะ
บอกน่าได้อยู่
เบาะได้อ่ะเดี๋ยวลองเกียร์ลองอะไรกันเลยนะ
เบอร์สองพรรคชาติไทยพัฒนาประวัติการทำงานอดีตสจหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม
อ่ะ
จบการศึกษาปริญญาโทโคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้
อ่า
อืม
นั่นแหละ
เครื่องมันจะพังก่อนว่า แข็งมากเลย
ฮะ อ่าได้ได้ได้อ่ะหมุนต่ออีกอ่ะพอพออ่ะเดี๋ยวผมยกขึ้นเดี๋ยวผมยกให้สูงสุดนะ
แล้วนั้นมันมีรูเห็น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เกินต้องเดี๋ยวลองเล็งก่อนว่ามันได้แค่ไหน เนี่ยอ่ะสุดแล้วอ่ะคราวนี้ลงอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวนะอ่ะผมหันให้ตรง อ่ะโอเค
นะ
อ่าขึ้นมาหน่อยนะลองดู โอเค ได้ละแล้วก็เลื่อนนี้ลงไปนี่เป็นยาง อ่ะ โอเคไหม ขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวคุณลองเกียร์ลองอะไรเรียบร้อยนะ
อือฮึ
เมื่อกี้ลอง
เกียร์แล้วเกียร์ปรับแล้วเมื่อกี้มันปรับไปสุดเพื่อมันหนักนะ
ได้นะ
อ่าแต่ว่าว่าถ้าปั่นเร็วๆเนี่ย
ไป
ไม่ชิน
อ่า
การปรับเกียร์เพราะต้องปล่อยมือจากแฮนด์
ใช่ไหม วัดไล่ขิงนะ นี่ตรงเนี้ยเห็นไหมเกียร์มันอยู่ตรงนี้เลย โอ้โอเคนะนี่ครั้งแรกนะที่ผมปั่นวินเทจ อ่า ผมก็ไม่ค่อยได้ปั่นนะฮะวินเทจจักรยานวินเทจ นานๆทีหนึ่งคือแทบจะไม่เคยเลยล่ะนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยคล่อมได้เนาะคล่อมได้สบายๆ